ไปอ่ะวันเกิดกรีนเป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่มีเลยค่ะวันเกิดกินกินถ่ายละคร
อืม
ใช่ถ่ายละครก็เลยไม่ได้ไม่ได้เจอกันอะไรค่ะแต่ว่าที่เขาก็ไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยเออ
ถ่ายละครเหมือนกัน
อืมก็เป็นอวยพรกันผ่านแบบโซเชียลแทน
ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีโอกาสก็พากินไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็แบบไปดินเนอร์กัน
เออเออ
แค่นั้นใช่
จนถึงวันนี้ในคู่เรานี่กี่ปีแล้วคะ
ก็หลายปีแล้วเนาะ
ไม่จำเลยเหรอ
แปดปีมั้งเจ็ดแปดปีประมาณเนี้ย
เจ็ด เออแต่แบบปีประมาณเนี้ย
เธอคบกันจริงไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
ประมาณเจ็ดเจ็ดปีอ่ะ
<laughs> เออมั้งใช่ไหมเนาะ
อืมแปดปีคือเอาจริงๆเราแบบ เราเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้แบบว่าหวานกันขนาดนั้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะอืม
อืม เจ็ดปียังไงที่มันแบบว่าคู่เรามันถึงยาวนานมาขนาดนี้ค่ะเคล็ดลับหรือแบบการที่แบบว่าสามารถเรามองว่าเออเป็นทำให้เราแบบว่าสามารถเป็นแบบคู่กันมาถึงวันนี้
ความรักผมล้วนๆเลยครับ
อืม
ผมรักเขามากๆเลย
ยีน เธอเขาหยอดมาตั้งแต่วงรวมแล้วนะเธอ
ก็ทะเลาะกันค่ะเพราะการทะเลาะกันทำให้เราแบบรักกันมากขึ้นถ้าเราเข้าใจกันมากขึ้น
ทะเลาะกันทุกวัน
มันจะได้แบบปรับความเข้าใจกันจูนกัน
<laughs> ใช่ตีกันตลอดเลยค่ะ
เป็นเทคนิคของคู่เรา
ไม่หรอกพี่มันก็เป็นตามธรรมชาตินั่นแหละครับก็คือเราก็อยู่ด้วยกันแบบเหมือน เหมือนเราก็คุยกันแบบทุกเรื่องอะเนาะแล้วก็เออเราก็ค่อยๆปรับจูนกันไปเรื่อยๆตั้งแต่
อืม
day one ไปมาจนถึงวันนี้เราก็ เราก็ต้องคุยแล้วก็ปรับทัศทัศนะกันแบบในหลายๆอย่างกับสิ่งสิ่งใหม่ที่เจอกับสิ่งที่แบบ
อืม อืม
เราแบบ เรา เรามองว่าเราแบบเอ่อเหตุการณ์ที่เรามันจะต้องแบบอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาจุดตรงกลางให้เจออะไรเงี้ยครับพี่
อืม อืมจนถึงวันนี้คู่เราก็เป็นคู่หนึ่งที่แบบคนเขาก็ลุ้นเรื่องแต่งงงแต่งงานฝ่ายชายเขาดูเขาพร้อมเต็มที่เลยมันเหลือแค่เราอ่ะกรีน
<laughs> ไม่เธอพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอเธอเนี่ยไปให้สัมภาษณ์เยอะว่าเธอพร้อมมา <laughs> มามา
เธอ
เธอ
ถ้าคืนคำเดี๋ยวนี้
<laughs> คือมันมันมีมันมีที่มาที่ไปคือความหมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าธันวาพร้อมแล้วกินไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบตอนนี้เป้าหมายเรามีเป้าหมายเรื่องเรื่องงานเรื่องครอบครัวที่ชัดเจนธันวาเองเขาก็มีเป้าหมายเรื่องเรื่องการทำงานของเขาในวงการแล้วก็เรื่องการเป็นเชฟนะซึ่งกินอ่ะ
อืม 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 อืม
ก็มีคุณแม่ที่กินยังต้องดูแลมีครอบครัวมีเรื่องภาระหนี้สินต่างๆเนี่ยซึ่งแบบกินรู้สึกว่ากินอยากโฟกัสตรงด้านนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องแต่งงานมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
มันเป็นเรื่องของอนาคตที่กินมองว่าสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ยุคนี้แล้วกินมองว่ามันไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้เราอยู่
อืม
อืมอืม
กันไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วตอนนี้คือยังไงทดลองหรือยังคู่เรา
จริงๆเราก็เราก็ใช้ชีวิตแบบเอ่อถ้าว่างเราก็มาเจอกันมากินข้าวกันแล้วก็ว่างผมก็แวะไปหาเขาที่บ้านแวะไป เอ่อแวะไป
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวที่บ้านอยู่กับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเอ่อมีโอกาสเราก็แบบไปกับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาไปแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบมันก็มีความสุขดีแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบฟอร์สตัวเองด้วยแล้วก็ เราเป็นแบบนี้มันก็มีความสุขดีแล้วก็เราก็ได้โฟกัส ในแต่ละแบบ ในแต่ละคนหน้าที่ของแต่ละแต่ละคนเพราะว่าทางผมก็แบบผมก็มีเป้าหมายในชีวิตอย่างเช่นแบบเรื่องเรื่องงานเรื่องเรื่องแบบการทำอาหารเรื่องรายการ
เป้าหมายความฝันของแต่ละคนด้วย ค่ะ
อืม
MasterChef ที่แบบผมไปออกอะไรเงี้ยผมก็อยากให้แบบทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งตัวเขาเองก็มีแบบหน้าที่มีงานที่เข้ามาค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายแล้วก็เขาก็แบบช่วงนี้เขาก็เหนื่อยเราก็คอยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่า
อืมแต่จริงไม่ถึงขั้นแบบว่าลองย้ายไปอยู่แบบบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยยังเนาะคู่เรา
อ๋อไม่ยังไม่ค่ะเพราะว่าด้วยด้วยการที่แบบว่าเอ่อพ่อแม่ธันวาอยู่ต่างประเทศใช่
อืม
อืม
ไหมคะส่วนกินเนี่ยก็เหลือแม่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วน้องสาวกินคนกลางเนี่ยก็กำลังจะออกเรือนแล้วด้วย
อืม อ่า
คนเล็กเขาก็ทำงานต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่กินคนเดียวกินก็เลยแบบเหมือนต้องอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นธันวาก็เลยจะเป็นเหมือนคนที่เข้ามาหาแม่ตลอดมากกว่าใช่ใช่ค่ะใช่
อืมช่วยดูแล เออก่อนอันนี้เคยสัมภาษณ์กรีนไปกรีนบอกว่ารอธันวาแบบว่ามาขอนี่คือแบบว่ารอสักสิบล้านอะไรของเราอ่ะตอนนี้
<chuckles> ร้อยล้านร้อยล้านค่ะ
เอาร้อยล้าน
เราให้มีเงินเก็บร้อยล้านก่อน
ถึงยังทัน
ถึงแต่ไม่ให้พี่
<chuckles> มันก็รอไปก่อนจ้า
เออ มีมีเราไม่มี
<laughs>
moment แบบว่าอยากจะแบบเอ้ยผู้ชายมาขอคุกเข่าแต่งงานอะไรเงี้ยกรีนเราไม่มี moment อย่างนั้นหรอ
ไม่นะคะเออมันกินไม่ได้เหมือนแบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยคือคนที่เขาแบบได้มาขอมันก็เป็น
อืม
moment ที่น่ารักซึ่งกินก็ชอบกินก็รู้สึกว่าแต่สำหรับตัวเราอ่ะเรามองที่แบบว่ามองที่แม่เป็นหลักนะตอนนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบอะไรที่มันเป็นแบบว่าความสุขเล็กน้อยๆหรือเป็นแบบ moment พวกเนี้ยกินก็จะตัดออกไปกินจะมองที่แม่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นคู่เราไม่ได้ซีเรียสแล้วกับเรื่องแต่งงาน
ครับ
ไม่เลยอะค่ะ
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ